สวัสดีนะครับ วันนี้มาพบกับช่องศุภณัฐ .NT นะครับ วันนี้เราก็จะพามาดูพระเครื่องที่ของพ่อผมแล้วก็ของผมที่สะสมไว้นะครับ อย่างแรกผมจะพูดเรื่องพระเครื่องคุณสมบัติของมันนะครับ คุณสมบัติของพระเครื่องเนี่ย อันนี้คือชุดที่ผมรักมากๆที่ผมเก็บไว้นะครับในนี้ครับ แล้วก็จะพามาดูกันนะครับอย่างแรกเปิดกล่องมาก่อนนะครับ แล้วก็จะมีเช็ดชูนะครับ ก็จะมีเช็ดชูนะครับ มีเช็ดชูนะครับ แล้วก็เช็ดชูไม่มีแล้วครับ อย่างแรกเป็นพระปิดตา ตัวนี้เป็นพระปิดตา ผมจะบอกก่อนนะครับ อันนี้ไม่ใช่หลวงปู่โตะนะครับ ตัวนี้เป็นหลวงพ่ออะไรนี่แหละ เป็นพระบ้านๆเนาะ แต่ผมสะสมนะครับ ตัวนี้เลี่ยมทองเนี่ยคือเลี่ยมทองของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับ แต่ผมมาใส่ให้มันดูแบบเท่ๆโก๊ๆเก่าๆประมาณเนี้ย ประมาณนี้นะครับ พระหลวงปู่โตะก็เอ้ยไม่ใช่พระหลวงปู่โตะ คือเป็นพระปิดตาแต่ไม่ใช่หลวงปู่โตะนะครับ ต่อมาก็เป็นพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะ ต่อไปก็หลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินเนาะ เดี๋ยวผมจะเล่าพวกประวัติอะไรให้ฟังหมดเลยครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ ต่อไปก็เป็นเหรียญครุฑนะครับ นี่เหรียญป้องกันปีศาจร้ายได้นะครับ เหรียญนี้ ประมาณนี้ ไปก็พามาดูจะเร็วหน่อยนะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ ตัวนี้ทุกคนต้องรู้จักแน่นอนนะครับ นี่ครับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ มานี่เลย สวยถือว่าสวยนะ แต่ชุดนี้ผมจะรีวิวย้อนหลังให้ดูนะ ชุดประจำวันของผม นี่ที่สุดคือที่สุดแล้วที่พระที่ผมเคยจับแล้วก็พระที่ราคาสูง ตรงนี้นะครับ องค์อุ้ยขอโทษนะครับ องค์นี้นะครับ เปิดมานะครับปึ๊บ อันนี้ผมมาคือพระผงสุพรรณนะครับ อันนี้ผมจะบอกเลยนะว่าประวัติคือเป็นมาไง ประวัติตัวนี้คือสร้างในจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ สร้างในวัดพระธาตุนะครับ วัดพระธาตุนะครับ ข้างหน้าเนี่ยก็จะมีเหมือนนูนนูนนูนหัวช้างนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับจะนูนๆอยู่บนหัวเหมือนหัวช้าง ข้างหลังก็จะมีลายประทับนิ้วมือของผู้สร้างนะครับ แล้วถามว่า เอ้ย รู้ได้ไง คือผมไปศึกษาในอินเทอร์เน็ตมานะครับ แล้วก็หลวงปู่ทวด ผมก็ศึกษาแค่พวกพระที่ผมชอบนะครับ ก็ที่พระที่ผมชอบก็มีหลวง พ่อทวด หลวงพ่อเงิน แบบเยอะนะครับ ครับหลวงพ่อทวดอันนี้คือ พ่อผมสะสมมาเหมือนกันที่แรกพ่อผมบวชนะครับแล้วก็สะสมไปสะสมมาอะไรประมาณนี้เนาะ องค์นี้ก็ถือว่า สวยใช้ได้นะครับ เหรียญครุฑ ผมเคยไปฟังใน YouTube มาก็เหรียญนี้ก็กันพวก ปีศาจพวกสิ่งร้ายๆนะครับที่จะมาแบบคือเรื่องไสยศาสตร์เนาะ อันนี้ก็ผมก็เอาไว้นะครับ มาหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินต้องรู้จักแน่นอนนะครับลองไปเสิร์ชดูว่า หลวงพ่อเงินพระเครื่องหลวงพ่อเงินก็จะเจอนะครับ อันนี้คือพ่อผมได้มายังไงไม่ทราบนะครับ ได้มากับองค์กับกรอบนี่นะ เวลาใส่ไปก็จะประมาณนี้ กรอบทองประมาณนี้ อันนี้ก็คือเป็นพระบ้านๆนะครับพระปิดตาตัวนี้คือเป็นในจังหวัดสุรินทร์นะครับในจังหวัดผมเองเนาะ ต่อมาครับ พามาดูชุดที่ผมห้อยประจำ คือ มีจะผมคงจะบอกนะจะมีตะกรุดแล้วก็มีพระสามองค์นะครับอย่างแรกคือเป็น สมเด็จน่าจะเป็นสมเด็จแต่ผมไม่ทราบว่าเป็นสมเด็จอะไรเพราะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ตะกรุดหลุดนะครับขออนุญาตดูตะกรุด แล้วก็เป็นตะกรุดนะครับแล้วก็เป็น หลวง พ่อเจียมนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับตัวนี้รู้แน่นอนนะครับว่าหลวงพ่อเจียมจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้เนาะ ก็คือผมก็ชอบของผมแหละ ครับ ถ้า เวลาเราสะสมพระเนี่ยพอเวลาเราไม่มีกินนะครับเราสามารถเอาพระไปปล่อยได้นะครับ ถ้าถามว่าบาปไหมมันก็ บาปนะครับแต่คือว่าถ้าคุณแบบไม่มีตังค์จริงๆคุณเอาพระไปปล่อยก็ได้นะครับ เราเก็บไว้เพื่อแบบ ของเก่าเป็นของแบบโบราณนะครับคือแบบวัตถุมงคล เรียกว่าวัตถุมงคลนะครับ ก็ ขอ เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ในกล่องก่อนนะครับ เก็บไว้ในกล่องก่อนนะครับสักครู่นะครับโอ้ย นี่นะครับ ใส่ไป นะครับอัดแน่นๆนะครับอย่าให้โดน ครับก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องศุภณัฐ .NT แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องน้าผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ เขียน ชื่อช่องน้าผมให้ในใต้คอมเมนต์นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วย ไปดูกันครับ ไปขอจบคลิปไปนะสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ไป